วัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับยี่ห้อเดิมอีกแล้วนะ เป็น Dongcheng นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น DCJF15 นะคะ ตัวนี้จะเป็น Type E นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายนะ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีใบเลื่อย 2 ใบนะคะ ลูกค้า แล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานกับประกัน www.speed.com นะคะ ตัวนี้นะคะอุปกรณ์จะมีแท่นชาร์จ 1 นะคะ แบตเตอรี่ 2 ก้อนนะลูกค้า ตัวนี้นะคะกำลังไฟจะอยู่ที่ 12 โวลต์นะ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ 12 โวลต์นะคะ 2 แอมป์ ตัวนี้นะลูกค้า ระยะชักนะคะก็จะอยู่ที่ 14.5 มิลลิเมตรนะคะ ตัวนี้ ความเร็วรอบตัวเปล่าจะอยู่ที่ 3,000 รอบต่อนาทีเลยนะตัวนี้ โอ้โห ความสามารถการตัดลึกสูงสุดเลยนะลูกค้า เหล็กจะตัดได้ประมาณ 8 เมตรนะคะ ไม้ก็จะตัดได้ 65 มิลลิเมตรเลยตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เอ็กต้าของเขาก็จะเป็นแบตนะคะ เพิ่มแบตมาอีก 1 ก้อนเลยนะลูกค้า ตัวนี้นะคะ แบตจะอยู่ได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ 2 แอมป์ความเร็วต่อรอบนะคะ จะเป็น 3,000 ต่อนาทีเลยนะลูกค้าตัวนี้